วันนี้เราจะมาเที่ยวบ้านคนดู EP 20 กันค่ะทุกคน ถ้าเราไม่ได้ไปบ้านใครขออภัยด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูร้านปิ้งย่างของน้องเนยกันค่ะ อันนี้เป็นร้านปิ้งย่างที่อยู่หน้าโรงพยาบาลนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดยอดฮิตที่คนนะคะ ชอบมาสร้างร้านอาหารนะ น่ารักมากๆเลยค่ะน้องเนย นี่ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนมาดูกันได้เลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปสิ่งก่อสร้างอย่างต่อไปกันเลย เดี๋ยวไปดูบ้านหลังต่อไปกันเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นบ้านหลังสีฟ้านะคะ ทุกคนสีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้นะ ก็คือสวยมากเลยทุกคนแล้วก็หลังใหญ่มากด้วยนะ ตรงนี้นะคะเป็นสระว่ายน้ำเล็กๆด้วยนะทุกคนก็คือน่ารักมากๆเลยค่ะ มีเป็ดด้วยนะ นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนแตงโมนะคะ แล้วก็มีสับปะรดกับแอปเปิลด้วย น่ารักมากๆเลยอะไอเดียดีมากเลยค่ะ ขอยืมไอเดียนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันเลยค่ะ นี่มาเข้าไปกันเลย ภายในบ้านคือกว้างมากๆเลยค่ะ มีห้องครัวด้วยนะ ประมาณนี้เลย ก็จะมีทีวีให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2กันเลยนะคะ บันไดมันอาจจะขึ้นยากนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนไปมุมมองอาจจะแปลกๆนะขออภัยจริงๆค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะทุกคน คือกว้างมากๆเลยอะแล้วก็ห้องน้ำคือแบบโอ้โหใหญ่กว่าห้องนอนบ้านเราอีกอะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สร้างเก่งมากๆเลยค่ะเดี๋ยวไปดูบ้านหลังต่อไปกันเลย ไปดูบ้านหลังต่อไปกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย บ้านหลังนี้นะคะเขาก็ตกแต่งที่บ้านผู้หญิงนะคะ ทุกคน สามารถมาดูกันได้เลยนะ ก็คือเวลาเราไปแบบสิ่งก่อสร้างของคนดูนะคะ เราจะกดไลค์ให้ทุกสิ่งก่อสร้างเลยนะ นี่น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ก็มาดูกันได้เลยนะคะ มีเปเด็กด้วยนะคะ เหมือนมาตกแต่งนอกบ้านอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งก่อสร้างอย่างต่อไปกันเลยค่ะทุกคนไปดูกันเลย เดี๋ยวเราไปดูบ้านริมทะเลของน้องปิ๊กกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นบ้านริมทะเลนะคะทุกคน จะอยู่ตรงนี้เลย ก็คือแบบอยู่ติดทะเลเลยนะ นี่ เหมือนเป็นบังกะโลเลยอะทุกคน ประมาณนี้เลย ก็จะมีเตียงนอนด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ค่อยๆสร้างไปนะทุกคน มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัวด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เก่งมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูร้านทำผมของน้องใบว่านกันเลยค่ะ ทุกคนคือจะบอกว่าเป็นร้านทำผมที่แบบสวยมากเลยทุกคนอยู่ตรงโบสถ์นะคะ โบสถ์แต่งงานนะทุกคน นี่ประมาณนี้เลย ก็คือภายในร้านดูหรูหรามากๆเลยค่ะ อาจจะเป็นสไตล์เรียบง่ายนะ แต่เราว่าดูแพงนะทุกคน แล้วก็แบบมีที่ทำผมเยอะมากๆเลย นี่ประมาณนี้เลย ก็คือสวยมากๆเลยค่ะ สร้างเก่งมากเลยอะ นี่นะ ก็มาดูกันได้เลยนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มาดูกันได้เลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปสิ่งก่อสร้างอย่างต่อไปกันเลย ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านเจ้าหญิงลาพันเซลกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือบ้านเจ้าหญิงลาพันเซลแบบจริงๆเลยนะทุกคน ก็คือตอนที่เขาแบบยังไงนะ เอาผมลงมา แล้วก็มีน้ำพุด้วยนะคะ สร้างเก่งมากๆเลยอะ คือแบบไอเดียดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราบินขึ้นไปดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่าเหมือนมันจะไม่มีทางขึ้น อันนี้นะคะก็มาแล้วนะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนเลย นี่สวยมากๆเลยอะ สร้างได้ไงเนี่ย เก่งมากๆเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ นี่ประมาณนี้เลย ก็มาดูกันได้เลยนะคะทุกคน เขาสร้างเก่งมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูสิ่งก่อสร้างอย่างต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแมปกระโดดกันเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็ให้เรากระโดดนะคะทุกคน แต่ว่าเหมือนคล้ายๆแบบ obby ใน Roblox เลยนะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นแบบฉบับ sakura นะ ก็ให้เรากระโดดไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่กระโดดแบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่กระโดดไปเรื่อยๆเลยค่ะ มีพวกโต๊ะพวกตู้อะไรเขาก็จะเอามาให้เรากระโดดนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เราทำบ้านดีกว่านะคะทุกคน นี่แบบนี้เลย โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงจะตก <laughs> ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ก็กระโดดไปยันจุดสูงสุดเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นบันไดแบบนี้เลย นี่ค่ะก็มาถึงเส้นชัยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราปั่นจักรยานดีกว่านะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ